ป๊าด เบิ่งดอกนี้
เจ้า เจ้าใหญ่ค่ะ
ว่ามันกว้างเขาเนี่ยมา ใหญ่คักหลาย ดอกนี้พอแกงเลยครับผม ดอกเดียว ฮะ จักจูมแม่น้องขวัญ ป๊าด พี่น้อง พุ้นน่ะ <laughs> ออกอยู่ข้างโพน ดินแก่นๆ ก็ยังเกิดได้เนาะ <laughs> ป๊าด เบิ่งจูมนี่แม่น้องขวัญ
สีเขียวเนาะ
งามคักพุ้นน่ะ ใหญ่คักเนาะ ป๊าด เบิ่งแม่น้องขวัญ <laughs> สองดอกเต็มตา <laughs> ใหญ่คักพุ้นน่ะ ป๊าด ดอกหนึ่งครับผม อู้ ดอกมันใหญ่ แม่นครับ หอมคักแท้เด้อ <laughs> จูมนี่
จูมนี่
ครับ สวัสดีครับ พ้อกันอีกเช่นเคยครับ กับหนุ่มอีสานบ้านเฮา แล้วกะแม่น้องขวัญเด้อครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้กะพาพี่น้องขึ้นดอยอีกแล้วเด้อครับผม มื้อนี้กะมาลุ้นเบิ่งเห็ดไคเห็ดก่อแดงเนาะแม่น้องขวัญ จ้ะ ครับผม กะบ่ได้ขึ้นดอยนี่ อุ้ย หลายมื้อแล้วเด้อพี่น้องครับผม มัน 3-4 มื้อแล้วเนาะแม่น้องขวัญ ขึ้นมาก็พ้อเลยพี่น้องพุ้น เห็ดไคขาวครับผม อุ้ย ดอกงามๆ สวยๆ ครับผมนะ แม่น้องขวัญ ปิ้งป่นเนาะ ครับ หอมครับ พุ้นน่ะ ดอกแตก
นั่นน่ะหนึ่งห้อง
เนี่ย ลงไป ป๊าด เบิ่งจูมนี่แม่น้องขวัญ
สีเขียวเนาะ
งามคักพุ้นน่ะ ตูมบักใหญ่ สองดอกพอป่นเลยครับผม พุ้นน่ะ เบิ่งจูมนี่ ใหญ่คักเนาะ หอมหอม <laughs> มีบ่แม่น้องขวัญทางนั้น ฮะ จักดอก สอง ได้บ่ดอกนี้ โอ้ย เฒ่าแล้วพี่น้อง บ่ได้ขึ้นหลายมื้อครับผม ลักเฒ่ามีจากเบิดหรอ พุ้น ดอกหนึ่ง อ๋อ ดอกนี้ได้อยู่ ป๊าด พี่น้อง พุ้นน่ะ <laughs> ออกอยู่ข้างโพน เนี่ย จักดอก สองดอกนี่เนาะ โอ้ พุ้นน่ะ ดินแก่นๆ ก็ยังเกิดได้เนาะ <laughs> ตูมบ่แม่นน้อยเด้ครับผม พุ้นน่ะ เอ๊ะ โอ้ <laughs> เห็ดไข่โพน โพนเขียว อ่ะ แม่น้องขวัญว่าตูมนี่ ปื้อ เห็ดไข่หลุมครับผม นี่ไงครับแก
ปาดเอาเลย
เนี่ย ปาด จูมเดียว พอเลยพี่น้องครับผม ไป จูมหนึ่งทางใด จูมนี่ไง
อ๋อ คือกำลังสิโผล่ดินขึ้นไป
เนี่ย ก้อนหินนี่เด้ เต็งเพิ่น ปาด เออ บีออกเกิ่งหนึ่งหรอก เห็ดก่อแดงครับผม เอ้า ดอยนี่กำลังเห็นครับผม ดอกแรกของเฮา จักดอก ว้าว โอ้ กำลังบานพี่น้อง กำลังงามเลยล่ะ แดงครึ่งครับผม ป๊าด เบิ่งดอกนี้
จ้องใจยังไงคะ
ว่ามันกว้างเขาเนี่ยมา ใหญ่คักหลาย ดอกนี้พอแกงเลยครับผม ดอกเดียว ใหญ่คักเนาะ จุ่มหนึ่งครับผม อยู่ข้างกัน
ข้างกัน
กำลังสิกายเลย
ดอยนี้มีแต่จุ่ม
มีแต่ของยากเลยครับผม ใหญ่คักเนาะ
ค่ะ
ป๊าด เบิ่งแม่น้องขวัญ <laughs> สองดอกเต็มตา ใหญ่คัก พุ้นน่ะ ป๊าด ใหญ่คักเนาะ ดอกนึงครับผม โอ้ แต่ดอกใหญ่ได้บ่แม่น้องขวัญ เอาไว้ซะ เอาแล้ว หลักบานไม่จากบ่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ขึ้นหลายมื้อ วันเห็นเตียงวัน ป๊าด ตูมบ่น้อยเด้อนี่ครับผม มา อืด
ถ้าบ่คาก้อนหินเพิ่นก็สิบาน
แม่น บานใหญ่แล้ว มอมแมมจักหน่อยพี่น้อง อีกสามจุ่มครับผม
ดอกงาม
ดอกกำลังหวานแล้วครับซ้ำนี่ แกงนี่ยำกรุบๆ เนาะแม่น้องขวัญ อันนี้กำลังสิบาน บานก็งามเด้อ แข็งคัก พู้นน่ะ สีสันเพิ่นเลย บ้า มาจุ่มนี่
จุ่มยังไง
เนี่ย เต็มไม้เต็มมือครับผม เห็ดผึ้งนกยุงครับผม กำลังเห็นดอกแรก
ขายาว
เห็ดมันปู เนี่ย แนวมันแซ่บพี่น้อง คันมันเกิดหลายเนาะนะ เนี่ย ยำดีดี ว้าว
เพิ่นมีดอกเดียว
เนี่ยครับ ของหวานเด้อพี่น้องครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับผม เอาดอกหนึ่งครับผม อู้ ดอกมันใหญ่
ไข่ค่ะ
เนี่ยครับ หอมคักแท้เด้อพี่น้อง ดอกสีนี้ครับผม
ใส่เหยียบได้
มันจะของเกี่ยว นี่ได้ดอกหนึ่ง จุ่มน้อยๆ เห็นปะ
ตาขาว
น้ำไหลเย็นสบายพี่น้อง อาบน้ำบ่แม่น้องขวัญ <laughs> โอ้ย เบิ่ง น้ำธรรมชาติเด้อครับผม ปีนี้ฝนบ่ดีปานใดพี่น้องครับ น้ำบ่แฮง ปีกายน้ำ
น้ำไหลบักหลาย
แม่นครับ น้ำไหลบักแฮงครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเก่าแล้วพี่น้อง ครับผม บรรยากาศครึ้มๆ ครับ ก็ยังฝนสิห้ำมาอีกละครับผม ครับ หน่อไม้ก็สิเอาเยอะเนาะแม่นขวัญเนาะ
จ้ะ
ครับผม ครับ นี่ครับ ผลงานของเฮามื้อนี้เด้อครับผม แม่นครับผม พู้นน่ะ เห็ดก่อ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบครับผม ครับ มีแต่จูมงามๆ ใหญ่ๆ ครับผม ส่ำกำปั้นก็มีเนาะแม่น้องขวัญ <laughs> ครับผม ได้เห็ดไข่แล้วก็เห็ดก่อครับผม ครับ จั่งใดก็สิพาพี่น้องไปเอาหน่อไม้ต่อเด้อครับผม จั่งใดก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป